สาม ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้า ห้าหกห้าหกเจ็ดแปด สามสี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับการแสดงต่อชุดต่อไปนะคะ เป็นการแสดงของคณะสีฟ้าและสีเขียว เป็นการแสดงเชียร์ลีดเดอร์นะคะ มีผู้แสดงดังต่อไปนี้คือหนึ่งนายธนากรอนุทะสองนางสาวดารินแซ่เต็ง